เตรียมโตแล้วพี่น้อง ต้องจากลากันแล้ว โดยความจำเป็น มื้อนี้วันที่ 3 มกราคม เตรียมกระเป๋า บ่ได้มีอิหยังดอก
มีแต่เสื้อผ้าเนี่ย กระเป๋าก็ได้
มีแต่
อันนี้ของฝาก
หมากข้าวโพด
อันนั้นของฝาก
หมากข้าวโพดประมาณ 20 ผัก ไปฝากหลาน แล้วก็ส้มผัก ลมหนาว หนาวคือเก่า หนาวตั้งแต่ธันวาคม จนมกราคมก็ยังเย็นยังหนาวอยู่
ไคอยู่ตั้งแต่ธันวา แต่เกี่ยวข้าวแล้ว
ตั้งแต่เกี่ยวข้าวแล้ว แต่ว่าช่วงนั้นพัดก็หนาว ก็หนาวฮ้อนๆ แต่บัดนี้มาหนาวเลย หลังจากธันวาคมมาก็หนาวเลย
มีมื้อใดว่าบ่หนาว
ไปก็ไปผู้เดียวก่อน ได้ไปแต่บ่าวไซก่อน ประมาณ 4-5 เดือน ผู้บ่จักแล้ว เพื่อสิเข้า เพื่อตาจั่งสิสู้อันนั้นได้ มันยากเด้ เพื่อสิรักษาเซา เฮาก็สิให้เขาไปนอนอยู่เฮือนอยู่บ้านพุ้นแหล้ว นอนอยู่นาบ่ได้นอนดอก
ออกมาจอบเอา
ออกมานี่แหละเบิ่งงัว เบิ่งเป็ดเบิ่งไก่นี่แหละ มาแล้วบ่ <coughs> เฮามาอยู่นี่นะ จนมาอยู่นำ ที่จริงก็บ่แม่นหมาเฮาดอก แต่ว่ามาอยู่นำเฮา
เป็นหวัด
ตั้งแต่หมาเฮาเสียไปก็มีหมามาอยู่ อากาศเปลี่ยนแปลง ดุจนเป็นหวัด
ลมมาเรียง เมื่อวานนี้ยังบ่ได้ลม
อีหลีเมื่อวานนี้
เมื่อวานนี้ยังบ่ได้ลม เมื่อวานนี้
เมื่อวานนี้ฮ้อน ช่วงนี้นะ ช่วง 8 9 โมงหา 10 โมง 11 โมง 12
บัดบ่าย 1 บ่าย 2 บัดมันเริ่มลมมา
ฮ้อน
มันแล้วปรับอากาศนำบ่ทัน นี่มื้อลมมื้อบ่
ให้เป็นหวัด หวัดลงคอ
มันบามื้อลม
พอดีนะ น้องออกมากับมะข้าวโพดก็สุก
ลมมื้อหนึ่งสองมื้อก็ โอ้โหมันขี่รถไป
เส้นหน้าเถียงเฮานี่
คน
ก็เฮิงๆจังผ่านรถก็เส้นทางนี้
เขาก็เที่ยวอยู่
ก็เที่ยวออกนาเขาเจ้าหั่นแหละ เที่ยวมาแต่บ้านบ่าวอัน ผู้ไทย แต่บ้านใหม่
ทำไมบันทึกเที่ยว
นี่ตะติว เฮาขึ้นมาอยู่นี่ก็บ่แม่น3 เดือนแล้วบ่จัก เนาะ
มาเดือน 10
เดือน 10แต่ว่าเดือนนี้ยังของลืมแล้ว เฮาขึ้นมาตั้งแต่ช่วงบ่ทันได้เกี่ยวข้าว ข้าวกำลัง
กำลังสิเลื
กำลังก้มก็มี
บางท่งก็เรื่องก็แล้วก็มี
เออ
บางท่งก็ก้มก็มีคือว่าแต่ ผู้ดำก้อนดำลังผู้
ครับ
แม่ว่าดำก้อนดำลังเข่างั้นเข่าบ่งั้นเข่าบ่งั้น เข่ากลาง
อยู่ดนอันนี้ได้3 เดือนกว่า
ประมาณนี้ล่ะ
หากส่งขึ้นมาแรกๆก็ว่าสิไปลอกเลยมันก็บ่ได้มันยาก มันยากนำหนทางพัดช่วงนั้นปัญญามันยังอัน ฝนตกดุกระเดาะอยู่ลำบาก มันหลอกมันเกี่ยวเขาแล้ว พอดีนะเดือน 4 เดือน 5ช่วงเมษามีนา สงกรานต์พอดี 3-4 เดือน ต้องเศร้าแล้วเนาะเขาเจ้าไผก็เฮ็ดมาอยู่ก็ต้องเศร้า ยังเศร้าเฮ็ดเวียกได้
เศร้ามันก็มีโอกาสขึ้นใหม่คือเก่า
ขึ้นใหม่ก็ มันก็บ่ขึ้นไวดอก
มันติดลมมันก็ขึ้นใหม่คือเก่าอันนี้นะ
ต่อลม
มันเป็นต่อลมติดลมก็ขึ้นมาแล้วแหละ มันก็ล่ามขึ้นแล้วแหละ เฮาปฏิหลีกเลี่ยงบ่ให้มันติดลมก็บ่ได้อีกบาด
ต่างแต่ว่ามันก็สิเฮิงอยู่ดอกพี่น้องเผลอสิขึ้น
สิหลีกเลี่ยงบ่ให้ติดลมก็เสียบ่ได้ไปไสแล้วนะแต่นี่ยังว่าลมบ่แห้งน่ะ
หากแบบเนาะพี่น้องให้เศร้าอหลีเพิ่นแล้วจะลงไปนำกันอีก จนซ้ำว่าเฮ็ดงานได้ซะไป เขาจังสิให้ไปนำกัน
สงกรานต์นั่นแหละหลังสงกรานต์นั่นแหละ ผู้นี้เฮ็ดงานอีกอยู่3 เดือน 3 เดือนปลาย เดือนที่ 4ก็แม่น
จังมื้อ จังมื้อเลยเนาะลืมแล้วเดือนปลายแล้วว่าจังเฮาไปมา ไปหาหมอมา
สิเข้าซองแล้วนะ ມື້ນີ້ວັນຫຍັງ?
ວັນສຸກ ວັນທີ 2.
2 ເດືອນ ຊິເຂົ້າ 2 ເດືອນ.
ກໍສົມເພິ່ນວ່າອີ່ຫຼີ ກໍເດືອນປາຍ 2 ເດືອນກໍເລີ່ມຕາຊິສູ້ລົມສູ້ແດດ. ແຕ່ຄັນໃຫ້ສູ້ແຮງອີ່ຫຼີກໍບໍ່ໄດ້ດອກ ແສງແດດນະມັນ ໂອ້ ແຕ່ຂະໜາດຄົນປົກກະຕິກໍຍັງພໍແຮງແລ້ວ. ຕອນເຮົາລົງນຳກັນຕອນແລກໆ ກໍຊ່ວງປີໃໝ່ແລ້ວນີ້ເນາະ.
ອັນນັ້ນເຮົາຍັງວ່າເຮົາໄດ້ຫຼິ້ນບຸນລະຫ້າໂຄບ ບຸນລະຫ້າໂຄບ ເຮົາກໍຈັ່ງໄດ້ລົງ.
ສະແດງວ່າຢູ່ເຫິງກວ່ານີ້ ປີໃໝ່ແລ້ວກໍຢູ່ເຫິງເຕີບ.
ຊ່ວງເຮົາລົງວັນທີ 28 29.
ຕອນເຮົາລົງນຳກັນແລກໆຫັ້ນເດ້ ຊິຮອດ
28 29
3 ປີ
19 ປະມານເຮົາລົງໄປວັນທີ 18 ນີ້ແຫຼະ ວັນທີ 19 ກັບປ້າແຕງເຮົາໄປ ເຮົາລົງໄປຮອດກັບພໍດີປ້າແຕງໄປຕໍ່ບັດເລີຍ ກໍພໍດີໄດ້ຕໍ່ບັດພ້ອມກັນ.
ຢູ່ບ້ານກໍມັນບໍ່ມີແນວຫາພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍອມ ເສດຖະກິດບໍ່ດີ ຊິໄປຫາອີ່ຫຍັງ ມີແຕ່ຜູ້ເຖົ້າຜູ້ແກ່ລະເຝົ້າບ້ານຊຸມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບາງຄົນກໍປະລູກປະເຕົ້າໃຫ້ພໍ່ແມ່ລ້ຽງກໍໄປ ບໍ່ໄປກໍມັນຈຳເປັນ ຊີວິດມັນຕ້ອງສູ້ ອົດທົນ ຜູ້ຢູ່ກໍຕ້ອງຮັກສາໂຕຢູ່ກ່ອນ ເປັນໃດມັນເປັນໄປແລ້ວມັນໄປບໍ່ໄດ້ ບ່າວໄຊກໍຊິລຸຍຕໍ່ ເປັນຈັ່ງໃດກໍ ແຊັດບອກນ້ອງແລ້ວບໍ່? ຕອບແລ້ວບໍ່?
ແຊັດບອກແລ້ວ.
<coughs> ເທີອ່ານຢູ່ບໍ່? ເທີອ່ານແຕ່ວ່າເທີບໍ່ທັນໄດ້ຕອບ. ອາກໍ ເອົາຜ້າຫົ່ມນີ້ປິດບັງ ປິດກັນລົມ ແຕ່ກັກໂຕຍັງບໍ່ໄດ້ເປີດອອກມາເລີຍ ຍັງພີ່ນ້ອງ ຄວາມລົມນະ ພຸ້ນນະ ບຶມໆໆໆຢູ່ ໂພດອີ່ຫຼີອະຫຼໍ ເກີນໄປ ເກີນໄປອີ່ຫຼີ.
วัดลงคอจูดๆ เถียงนาที่เฮาอยู่ ไปด้วยความจำเป็นเนาะ จากไปด้วยความจำเป็น จากเมียด้วยความจำเป็น จำใจ